从来都没有变。
สวัสดีค่ะ
Look at this.
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุขทุกคนมาแล้วค่ะ มาแล้ว ใคร ที่เข้ามาแล้ว
What are you doing?
แนะนำตัวด้วยนะคะฝากกดไลค์
Oh, I'm curling my hair. Tucker, I I asked literally I messed it up
กดแชร์ นะคะ
and I messed it up.
ฝากกดไลค์กดแชร์
Baby, come on.
มาพบกับพี่ปาอีกแล้ว
Can't, can't we just try? Get sit down, be comfortable, okay?
วันนี้มาสร้างความโชคดีกันจ้า
All right, come on, go, go get the chair.
Don't burn it.
ห้าศูนย์ห้า
ใน day สิบเอ็ดนี้มาค่
You have to hold it for like five seconds.
Just trust me on this, okay?
ะ
You you've never even done hair.
โอ้ลูกก็ เล่นเกม
Tucker, it's been on for like ten seconds.
เอ้ามาไม่จะเล่นกับแม่เหรอ
Just let me do it! Oh.
อ่ะปิดเสียงก่อนนะจ๊ะเพราะลูกสาวเล่นเกมเนาะ
มาเด้อไม่รวยของฉัน
มันไม่ได้ยินไหมลูกน้องแม่ทำให้ น้องแม่ปิดให้อ่ะ
มันก็ย้อมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไปโดนของไม่รวย
สวัสดีโอ้ยลูกสาวฮักแม่หลาย อ่า กำลังจะไลฟ์สดก็มาขัดโทรศัพท์ว่าซานลูกกระไดองค์แม่กับสีลงมาซาน
บอกบอก
โอ้ย
ไม่รวย
เปียกหมดเลยว่าซาน
ห้าหนึ่งมันเป็นเลขอหย่าง
ตืดตืดตืดแม่น้ำหนึ่งบ่ สวัสดีจ้าสวัสดี
ห้าหนึ่งสามเก้า
ใครเข้ามาแล้วแนะนำตัวได้นะจ๊ะอ่ะนั่งกับแม่บอก สวัสดีค่ะมาพบกับพี่ป่าเก่งสวยรวยเฮงปังกับน้องมามีนะคะ ลูกสุดที่รักของแม่ลูกสุดที่รักของพี่ปาเนาะก็จะแบบว่า
อ่านได้เฮียคอยนะแต่ยังบ่ตอบ
ก็จะแบบว่า
นี่ปะ
ฮะ
อ่านแล้วจะเป็น
ฮะ
เฮียคอยนะเฮียคอยตอบเฮียเอา
เดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อเอา
เอา
<laughs> สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกันประมาณสามทุ่ม
นี่ปานคิดเบิ่งไปหายก่อนห้าใบเออเอามา
วันนี้ก็มา
หกใบ
ใน day สิบเอ็ดนี้ใน day สิบเอ็ดนี้ใน day สิบเอ็ดนี้ก็เราจะมาสร้างความโชคดี
หกใบสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
มองเห็นสิ่งไหนก็เป็นดีๆแนมเห็นสิ่งไหนก็เป็นเรื่องดีๆมองเห็นสิ่งไหนก็เป็นบวกเป็นในสิ่งที่ดีๆของเราเนาะวันนี้ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะจ๊ะชื่อเล่นชื่อปลาชื่อจริงชื่อนัท
รวยเลขนี่ บ่บอก
ติยา
ไม่รวย
ทองมี ก็ในเพจนี้ก็สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด วันนี้ถ้าไม่ได้เรียนรู้กฎแรงกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาก็อาจจะไม่มีชีวิตใหม่ในวันนี้ก็จะไม่ได้เป็นคนแบบนี้เพราะว่าก็จะเป็นคนปกติธรรมดาก็แบบว่า ก็จะเป็นคนแบบว่ายังเป็นคนที่ อ่าหงุดหงิดหัวเสีย
ป่าไป
เดี๋ยวนี้ถึงจะมีบ้างหงุดหงิดแต่ก็ต้องควบคุมอารมณ์เมื่อกี้เนี่ยก็ปี๊ดไปหน่อยหนึ่งปี๊ดกับลูกสาวเนาะกับลูกสาวสุดที่รัก น้องมามีเนาะก็ปี๊ดไปหน่อยหนึ่งก็บอกว่า มามีอยากให้แม่เป็นนางฟ้าหรืออยากให้แม่เป็นนางร้ายก็บอกแม่มาเนาะหรือว่า
นางฟ้า
เอออยากให้แม่เป็นอะไรนะ
นางฟ้า
โอ้ยดูแต่
อ๋อ
คือไหม
อ่า
มอง
แล้วหนูจะดื้อไหม
มันจะดื้อ
หนูจะดื้อไหมคะ
มันจะดื้อ
หนูจะไม่ดื้อแล้วใช่ไหมคะ หนูให้แม่เป็นนางฟ้าหรือนางร้าย
จะ ดื้อ
อ่าให้แม่
แต่ตอนนี้ก็
ให้แม่เป็นนางอะไรนะ
มันจะมี
บอกมาชี้บอกมาชี้บอกให้คนทั่วโลกเขารู้สิว่ามามีอยากให้แม่เป็นอะไร เป็นอะไรนะ นางฟ้าหรือนางร้าย
ใจดีละ
นางฟ้า
อ่านางฟ้านะคะทุกคนตอน
หนู หนูเป็นนางฟ้า แม่ก็เป็นนางฟ้า
อ๋อ แม่แม่ หนูเป็นนางฟ้าแม่ก็ต้องเป็นนางฟ้านะคะเออฉลาดมากอัจฉริยะมากเพราะว่าพูดทุกวันว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริเป็นเด็กฉลาดและอัจฉริยะและเขาก็เลยเป็นแบบนั้นเป็นตามที่เราพูดเหมือนเราพูดโปรแกรมเขาบางครั้งเราก็จะมีแบบว่าพูดทำไมมันฉลาดเกินไปถ้าเราเป็นคนปกติในอดีตเราก็จะบอกว่ามันดื้อมากอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนว่าอุ้ยลูกเราเนี่ยโคตรฉลาดโคตรอัจฉริยะก็คือกับคนนี้เลย จะรู้พูดรู้คิดของเขาแล้วเขาก็จะพูดกับเราเขาจะพูดออกหน้าเราก่อนรู้ว่าเรา เหมือนมันรู้วิเหมือนว่ารู้วิธีว่าเราจะคิดอะไรจะพูดก่อนคนนี้เนาะน้องมามีเนาะโคตรอัจฉริยะเนาะ นี่พี่ปาก็จะมาแบ่งปันหรือว่าส่งต่อเสกชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวกับหน้าเพจนี้ก็คือหน้าเพจที่แบ่งปันที่เราเรียนรู้มาแล้วก็มาส่งต่อในสิ่งที่เราเรียนรู้และตื่นรู้เนาะวันนี้ถ้าพี่ปาไม่ได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก็อาจจะไม่ได้มีพี่ปาในวันนี้เพราะว่า ก็จะเป็นคนปกติธรรมดาก็ยังมีอารมณ์หงุดหงิดหัวเสียธรรมดาเป็นคนปกติเนาะ แต่พอเราเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเราก็มาเริ่มพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการที่ คิดดีคิดบวกคิดในสิ่งที่ดีมองในสิ่งที่ดีอ่า คิดว่าสิ่งดีๆที่เราทำ สักวันหนึ่งเราก็จะได้สิ่งดีๆแล้ว พี่ปาเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้คลิปกับแม่สิตาหรือว่าคุณสิตาพรสวรรค์ปันเองได้กับการเรียนรู้ฟรีมหากาพย์ยี่สิบวันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยก็เปลี่ยนจากวิธีคิดของเราเมื่อเรามีวิธีคิดดีคิดบวก คิดแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งต่อไปสิ่งที่เราจะสร้างความโชคดีให้กับตัวเรานั้นก็คือ ในการที่เราใช้ภาษาให้กับตัวเองมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็เป็นบวกมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็คือความโชคดีเพราะเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เรียนเราก็ไม่รู้แต่เมื่อเราเรียนรู้กับแม่สิตามาเราก็เริ่มมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนี้พี่ปาก็จะแบ่งปันเลย วันนี้ เรา เรารู้สึกว่าเราอ่ะ อ่า มีความโชคดี ถ้า ถ้าเป็นคนปกติเราก็เราก็ยังไม่ได้มองเห็นคุณค่า ของความโชคดีเราก็ยังว่าเราก็อาจจะดูเป็นแบบว่าเหมือนที่ครูบอกว่า วันเนี้ยถ้าเราเห็นเงินหนึ่งบาทสองบาทให้เรารู้สึกว่าเราโชคดี เราคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน พี่ปาก็เริ่มฝึกฝึกมาว่าตัวเองน่ะอ่าพอได้เห็นเงินก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ แล้วก็ขอบคุณเงินแล้วทุกครั้งที่พี่ปาจะจ่ายเงินออกไปทุกครั้งในการที่จ่ายของพี่ปาพี่ปาก็จะนึกในใจเสมอแล้วก็ขอบคุณเงินแล้วพี่ปาก็จะบอกว่าจ่ายออกไปเพื่ออะไรกลับคืนมา แล้วเราก็ขอบคุณเขาขอบคุณเงินของเราเราสร้างความโชคดีให้กับตัวเราวันนี้มันเป็นเรื่องตื่นเต้นแล้วก็เป็นเรื่องแปลกแปลกที่สุดคือ วันนี้ไปไปไปบ้านเนาะไปบ้านนั้น ไปบ้านอัน ไปบ้านตัวเองแล้วจะไปซื้อของ จะไปเอาของว่าเป็นแม่ค้าเนาะก็เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เนาะวันนี้ก็เปิดตลาดเราก็จะไปเอารางวัลเราจะไปเอารางวัลแล้วเราก็ เราก็เลยจอดรถรอ จอดรถรอ พ่อปู่หรือว่าพ่อสามีก็เดินออกมาแล้วก็ถามว่า จะไปกันแล้วเหรอก็บอกว่าจะไปแล้ว เพิ่นก็เอาเงินมาให้มาให้เด็กๆคนละร้อยคนละร้อย แล้วเราก็บอกว่านี่ไงเราล่ะเป็นคนโคตรโชคดี เราจะไม่มองเห็นเงินร้อยของเพื่อนที่ให้ลูกให้หลานเนี่ย อ่าว่าเงินแค่ร้อยเดียวแต่เราจะบอกตัวเองว่าเราคือคนโชคดี ลูกเรามีแต่คนโชคดีอ่ามีแต่คนรักเออแล้วก็พูดแบบเหมือนตอกย้ำตัวเองว่าเราเป็นคนโคตรโชคดีเออแล้วก็มีความสุขและตื่นเต้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออขอบคุณที่เพิ่นเอาให้เนาะเพราะว่า ลูกๆจะเป็นคนไม่ค่อยจะชอบขอเงินนั้นปู่ย่าประมาณนั้นแล้ว แล้วเราก็ได้โชคดี เมื่อเราได้ความโชคดีแล้วเราพูดอย่างนี้กับตัวเรา ว่าเราโชคดีใช่ไหมแล้วเราก็ไป ไปหา ไปหาอัน ไปหาเฒ่าแก่หรือว่าไปหาเจ๊หรือว่าไปหาอันอาที่เราจะไปเอา ของน้ำเพิ่น มา มาขาย เราก็ไปพูดในความจริงใจในความที่เราเป็นคนคิดดีคิดบวกของเรา แล้ว ก่อนเราจะกลับอันอาก็เอาเงินมาให้เราอีกบอกเอาให้เราสองร้อยบอกว่า
แม่แม่แม่หนูอยากกินอันนี้
จะจะ โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซื้อให้โอ้อยากกินแตงโม นะ
เขาป่าแล้วก็ใส่นม ถ้าเป็นขนมแข็งแข็ง
โอ้เลย เออจ้ะอันนี้ก็ เราเราธรรมดาถ้าเวลาเราไปหาเพื่อนน่ะเราไปพาลูกไปด้วยเนี่ยเพื่อนก็จะใหญ่ให้แต่วันนี้เราไปคนเดียวเราบอกว่าเรามากับครอบครัวแหละแต่ว่าเราเดินเข้ามาคนเดียวเพื่อนก็เลยเอาเงินให้เราสองร้อยแต่ความสองร้อยของที่เพื่อนเอาให้เราเนี่ยเราน่ะไม่ได้คิดว่าสองร้อยหรอกแต่เรารู้สึกว่าเราน่ะโคตรโชคดีเราเป็นคนดีเรามีแต่คนที่รักเราเรารู้สึกแบบนี้เราก็บอกว่านั่นเห็นเห็นไหมเนี่ยใครๆก็รักเราใครๆก็แบบว่าสนับสนุนเราเราคือคนโชคดีเราก็พูดแบบนี้ให้กับตัวเอง แล้วเราก็ รู้สึกว่าโชคดีมาตลอดเวลาแล้วก็ ตอนที่ ตอนที่อันตอนนั้น ตอนที่พี่ปาน บูชาปีเสียนี่มาเนาะปีเสียเนาะอ่าเมตตากับซกฟุกเมตตากับซกฟุกวันนั้นวันนั้น วันนั้นก็ บูชามาตอนที่แม่สิตาทำโปรแปดแปดแปด แต่เราน่ะมองเห็นแปดแปดหนึ่งเอ้า แต่เราไม่ได้ไปซื้อเพราะเราไม่เล่นหวยใต้ดินเราจะซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้เราก็ไปเอาแต่แปดแปดแปดไว้อ่า แล้ว เราไม่รู้ไง ว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะคือ เพื่อนบอกเราว่าเราเราจะถูกหวยเราจะโชคดีประมาณนี้เราไม่รู้เราก็เลย เราก็เลยไม่ได้ซื้อแต่เราพอเรามีน้องปีเสียมาแม่สิตาบอกว่าให้เราขอบคุณและบอกรักเขาแล้วก็ แล้วก็พูดกับเขาทุกๆวันเราก็บอกรักเขาแล้วน้องปีเสียเราก็เบี้ยว <laughs> น้องปีเสียเราเบี้ยวดูดซับให้เราเยอะตั้งตั้งแต่มีน้องปีเสียมาเนี่ยก็มีแต่ความโชคดีเข้ามาเพิ่มเหมือนเราแบบเสริมเสริมพลังด้านดีให้กับตัวเราเนาะ ก็จะออเดอร์มาทุกวันทุกวันทุกวันมีคนจะอ่านทักมาสั่งเราสั่งเลขสั่งอะไรเราเพราะว่าเราขายของขายอันนั้นมอบโชคมอบลาภเนาะแล้วก็ทำแบรนด์แม่สิตาก็สินค้ามงคลที่เราชอบก็คือน้องชอบปีเสียแล้วก็ชอบเห็นมงคลนะพี่ป่าเนี่ยชอบเป็นคนชอบ ตัวนี้แล้วก็ รู้สึกว่าสิ่งดีๆมันเข้ามา วันที่น้องจะมาถึงเนี่ย เป็นวัน วันนั้นวันวันสงสงสัยเป็นวันเสาร์วันนั้นเป็นวันเสาร์ก่อนหวยออก ก็จะ มีคนออเดอร์มาหาเราออเดอร์มาหาเราสั่งของกับเราเราก็เลยแบบเอ้า อ่าแค่เขาโทรบอกว่าของจะมาส่งนะจ้ะ คนก็โทรมาอันคนโทรมาบอกว่าจะเอาของมาส่งเราเรารู้สึกว่าสงสัยน้องปีเสียมาแล้วอันน้องปีเสียกับเห็นมงคลตัวนี้เราเราเรารู้สึกเราก็เอาไปแล้วเราก็ขอบคุณแล้วก็พูดตามเหมือนแม่บอก เดี๋ยวก่อนที่น้องจะมาถึงเราเนี่ยออเดอร์ก็สั่งเข้ามาออเดอร์ก็สั่งเข้ามาสั่งเราเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราโชคดีจังเลยเราโชคดีเพราะว่าเราชอบเราก็เลยแบบอุ้ยทำไมเราโชคดีจังเลยอุ้ยทำไมเราโชคดีจังเลยทำไมเราโชคดีจังเลยฮะ เราก็บอกตัวเองว่าเราเป็นคนโชคดีแล้วก็มองเห็นในสิ่งที่ มองในสิ่งที่โชคดีตลอดเวลาแล้วเราก็พูดทุกวันว่าเราเป็นคนโชคดีเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆที่เข้ามา เหมือนแม่บอกว่าเมื่อเราฝึกกันมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในการที่เราคิดดีคิดบวกแล้วก็มองเห็นสิ่งดีๆเราก็เจอเจอสิ่งดีๆนะคะทุกคนวันนี้แค่เราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วขอบคุณร่างกายสำนึก สำนึกอ่านรู้คุณในร่างกายของเราแล้วก็โชคดีแล้วที่เขาอยู่กับเราแล้วเขายังให้ชีวิตเราและเขารักเราแล้วเขายังอยู่กับเราและทำให้เราสุขภาพดีทำให้เราหายใจ ได้ออกง่ายๆสบายๆเมื่อก่อนพี่ปาจะเป็นภูมิแพ้นะ
แต่ว่า
ก็เนี่ยจะเป็นภูมิแพ้ ตอนที่ไม่รู้จักครูสิตาเนี่ยไม่เคยเรียนรู้กฎจักรวาลเนี่ย ก็จะเป็นภูมิแพ้เพราะเราไม่รู้ก็บอกว่าเราเป็นภูมิแพ้ตลอดเวลาแต่พอเรามารู้จักครูสิตาหรือว่าจากแม่สิตาเราก็บอกตัวเองว่าเราสุขภาพแข็งแรงขอบคุณนะขอบคุณจมูกของเรานะที่ทำให้เราหายใจสะดวกสบาย ทั้งยามหลับและยามตื่นยามกลางคืนและยามกลางวันเราก็พูดอย่างนี้ทุกวันกับจมูกของเราก่อนเรานอนแล้วก็ตอนเช้าเนาะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าการที่ว่าเป็นภูมิแพ้ของเรานะหายไป หายไปอัตโนมัติเพราะว่า เราไม่ได้พูดไงเราลืมเราลืมไปเลย เราก็ขอบคุณเราก็มาขอบคุณไงขอบคุณในร่างกายเราแล้วก็ ตื่นมาแล้วก็บอกว่าเราวันนี้วันโชคดีวันนี้เราเราโคตรโชคดีเราเป็นคนโคตรโชคดีเรื่องเงินทองเราเป็นคนโคตรโชคดีเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีเงินจะเข้ามาไม่ใช่แบบนั้นนะคือเราจะมีออเดอร์เข้ามาหรือว่ามีคนโอนเงินมาให้เราแล้วแล้ว คนเงินเราก็จะเข้าบัญชีเราทุกๆวันอันนี้คือความที่เราสั่งออกไปในความโชคดีของเรานี่คือการที่พี่ปาได้เรียนรู้และตื่นรู้และอยากมาแบ่งปันว่าถ้าวันนี้เรา เรามองเห็นว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนโชคดีเราบอกตัวเองซ้ำๆบ่อยๆว่าเราเป็นคนโชคดีแม้ว่าเราจะมีเงินเล็กน้อยแต่ให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังโชคดีที่ยัง มีเงินใช้มีเงินจ่าย ถึงมันยังไม่มากแต่วันข้างหน้ามันก็ต้องมากเพราะเราเป็นคนกตัญญูรู้คุณ กับทุกสรรพสิ่งกับสิ่งของที่เรามีอยู่ เราเพิ่มพลังการขอบคุณเพิ่มพลังในสิ่งที่ดีแล้วรู้สึกสิ่งดีๆจากเข้ามาสู่หาเราเองเนาะ วันนี้ถ้าเราจะอยากออกหน้ากล้องหรืออยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือว่าจะสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์แต่ถ้าเราไม่รู้สึกดีกับตัวเองเราก็คงจะไม่โชคดีแต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้สึกดีกับตัวเองกับตัวเราเองรักตัวเองรักตัวเองบำรุงตัวเองพาตัวเอง กินสิ่งดีๆรักษาสุขภาพฮักเจ้าของเสียสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราและเราจะโชคดีตลอดเวลาเพราะเพราะ เพราะว่าถ้าตัวเราแข็งแรง ร่างกายเราแข็งแรง จิตใจเราแข็งแรง สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองจ้าวันนี้ก็มาใน day สิบพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในคลิป โอ้ยวันนี้มา day สิบเอ็ดเจอกันใหม่ใน day สิบสองพรุ่งนี้เดี๋ยวเรียนรู้แล้วก็จะมาแบ่งปันทุกๆวันกับ สร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์ไปกับ by ปาสวยรวยเฮงปังจ้าวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ